สวัสด,ดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านกับผมนายสายชนรักน้ําฝ่ายบริหารจัดการน้ําส่วนบริหารจัดการน้ําและบํารุงรักษาสํานักงานชนประธานที่7ขอนําเสนอรายการสถานการณ์น้ําในเขตพื้นที่สํานักงานชนประธานที่7เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้าต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัยหรือสถานการณ์ภัยแล้งและสถานการณ์น้ําฝนสะสม24ชั่วโมงที่อยู่ในเขตพื้นที่สํานักงานชนประธานที่7ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสํานักงานชนประทานที่7ตั้งแต่เวลา7นาฬิกาของวันที่18มกราคม2569จนถึงเวลา7นาฬิกาวันที่19มกราคม2569จากสถาน,นีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย0.0มมตามจังหวัดต่างๆดังนี้จังหวัดอุบลราชธานีมี25อําเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดยโสโสทรมี M 9อําอำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดอำนาจเจริญมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครพนมมี12อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่สถานการณ์น้ำภาพรวมสํานักงานชนประธานที่7ประจำวันที่19มกราคม2569ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสํานักงานชนประธานที่7ตั้งแต่1มกราคม2569ถึงปัจจุบัน0.0มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม2061.13ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น78.90สเาอร์เซสามารถรับน้ำได้อีก551.06ล้านลูกบาทเมตรเขื่อนซีรินทรมีความจุปัจจุบัน1512.75ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น76.9 3เปอร์เซนอยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายพสถานีวัดน้ำท่าในเขตสำนักงานชนประธานที่7หนึ่งแม่น้ำโขงมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นคิดเป็น1 1เอ็ดเปอร์เซนต์ของความจุลำนำ 11.42เมตร2แม่น้ำชีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นคิดเป็น54.16%ของความจุลำน้ำต่ำกว่าระดับของตลิง่ง8.56เมตรสามแม่น้ำมูลมีระดับน้ำลดลงคิดเป็น61.01%ของความจุลำน้ำต่ำกว่าระดับของตลิง่ง4.39เมตรสถานีวัดน้ำท่ามเ็ปัจจุบันอยู่ที่ +107.61 เมตรรอทอก่อลดลงจากเมื่อวาน0.06เมตรอัตราการไหลอยู่ที่107.61 ลูกบาทเมตรต่อวินาทีขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดสำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สําน,นักง,งานชนประธานที่7หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชนระทานใกล้บ้านท่านหรือสายด่วนกรมชลประทาน1460สหําหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสําน,นักง,งานชนประธานที่7รายงาน